คนที่น้ำหนักเยอะนะครับหนักร้อยโลร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับแปดเก้าสิบไปแล้วแต่ที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับ <laughs> จะเริ่มออกกำลังกายออกยังไงนะครับ ก่อนจะเริ่มออกกำลังกายเลยนะครับ เรามาปรับการกินก่อนดีกว่านะครับ เราจะได้ทำไปด้วยสองอย่างควบคู่กันไปนะครับ มันจะได้ผลเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะนะ เราปรับการกินก่อนนะครับ สมมุติเราชอบชานม ชอบของหวาน ชอบขนมนะครับ ทุกอย่างตัดทิ้งให้หมดไปเลยครับ ตัดทิ้งคือศูนย์ไม่กิน ไม่กินเลยนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนประกอบของไขมันน้ำตาลนะครับ มีส่วนประกอบน้ำตาล มีรสชาติหวาน ขนมขบเคี้ยวทุกอย่างนะครับพลิกดูหลังซองเลยครับ น้ำตาลเท่าไหร่ น้ำตาลกี่กรัม ถ้ามันมีน้ำตาลขึ้นมาปุ๊บ ไม่กิน ไม่กินเลยนะครับ งดไปก่อน อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ เวลาออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับ อย่าไปออกกำลังกายในท่าที่มันมีแรงกระแทกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่า ข้อกระดูกต่างๆนะครับ ข้อศอก หัวไหล่ เข่า สะโพก พวกนี้นะครับ อย่าไปออกกำลังกายที่แบบมีแรงกระแทกแบบปึ้ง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 อย่างเงี้ยไม่เอานะครับ เอาแบบว่าเดินเบาๆ เดินบนลู่เบาๆ ถ้ามีลู่เดินบนลู่ เดินไปเรื่อยๆ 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 ถ้าไม่มีลู่ออกไปเดินนอกบ้านครับ เช้ามืดก็ได้ เย็นก็ได้นะครับ เดินความเร็วขนาดไหน เอาความเร็วที่ตัวเองไหว เอาความเร็วที่ตัวเองไหวนะครับ เพราะอะไรที่ผมบอกแบบนี้สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อครับต้องแบกน้ำหนักเยอะมาก อย่างร้อยกิโลเนี่ยกล้ามเนื้อต้องแบกน้ำหนักเยอะมาก ถ้ากล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้วต้องแบกน้ำหนักขนาดนี้นะครับ เดินธรรมดานิดเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ เดินขึ้นมานิดเดียวก็เหนื่อยแล้วถูกไหมครับ ผมเลยแนะนำให้เดินธรรมดาไปเลย แต่ถ้าสำหรับคนที่น้ำหนักน้อยนะครับ ผมจะให้เดินแบบเดินเร็วๆ ไม่เดินแล้วพูดเอาเดินแล้วแบบพูดไม่ค่อยได้อะเดินเร็วๆ แต่สำหรับคนน้ำหนักเยอะไม่ต้องเดินไปเลยครับ เริ่มจาก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที อาทิตย์แรก ยี่สิบ นาทีก่อน อาทิตย์ต่อมา สามสิบ นาที ต่อมา สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไป max สุดแค่ประมาณ หกสิบ นะครับ ไป max สุดประมาณ หกสิบ อันนี้คือ สองข้อแล้วนะ ปรับอาหาร ลดน้ำตาลทุกอย่างออกไปก่อน ผมรับรองนะครับ ไขมันลงแน่นอน ไขมันลงแน่นอน ข้อที่สองนะครับ ออกไปเดิน ขยับตัว เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อที่สามนะครับ weight training weight training มีท่าอะไรได้มีท่าอะไรบ้างนะครับ ลองดูในช่องผมได้นะครับ มันจะมีสอน body weight อยู่ เป็น body weight เบาๆ สบายๆสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะ